ทั้งหมัดทั้งเข่านะก็โต้คืนหนักๆครับ
ปะทะไปแล้วครับเดี๋ยวดูครับ ทีต่อทีครับ ทีต่อทีครับ อยู่ที่ร่างกายอยู่ที่ความหนักความแรงแล้วครับ ส่วนเรื่องของหัวใจนี่ไม่ต้องห่วงครับ ทราบตั้งแต่ไฟแรกแล้วครับว่าน้องนี่ไม่กลัวพี่ครับความ
ตัวไก่ป่ามาแล้วครับ วงในตี จังหวะล็อกนี่ล็อกดีเลยนะครับเอาเลยครับแต่ว่าต้องตีให้ต่อเนื่องเพชรชลธารก็ไม่
ซ้ายครับไม่ใช่ดื้ออยู่แล้วครับดื้อพอกันนะครับเออแทงไปครับ เพชรชลธาร อ้าวไม่ตีก็แยกครับ แงะมาครับ หมัดขวาของเพชรชลธาร ไก่ป่าขยับครับเจอล้วงลำตัวโอ้ยโดนแข้งซ้ายสองแข้งตีคืนแล้ว แหมมันมันลื่นไปนิดนึงครับ
เรียกว่ามาหนักๆเลยนะครับเพชรชลธารตอนนี้นี่ทั้งแข้งทั้งหมัดไก่ป่าก็โดนไปเยอะนะครับแต่หัวใจนะเกินร้อยอยู่แล้วโอ้โหดูครับจังหวะดักแทงเอาจิ้มลำตัวแล้วก็จะขึ้นบนปล้ำในตี เสียงเชียร์นี่รออยู่นะครับใครยุบนิดเดียวนี่ถึงแพ้เลยนะครับ
หมัดซ้ายขึ้นบนด้วยครับ เอาอย่างโตอยู่เข่าเน้นๆตัดลำตัวเข้าไปเอาคืนด้วยซ้ายโดนอัดลำตัวอีกครับกดทีต่อทีครับบินเข้าไป เอาคืนได้ไหมครับผมกรรมการนรินทร์
ครับเที่ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดูเอาหมัดซ้ายดักไว้ครับเพชรชลธารโอ้ยจังหวะบวกจังหวะบวกเหมือนจะมีวูบไปแบบเล็กๆครับ
โอ้ย โอ้โหนี่ครับเกือบหล่นเหมือนกันนะครับ จังหวะบวกหมัดของเพชรชลธารเอาแล้วครับเริ่มจะติดใจ โอ้ยแข้งอัดเข้าไปอีกแล้วเทครับโอ้โหแก้สถานการณ์ได้ดีเหมือนกันครับอะไรก็ยังเป็นไปได้ครับ ถือว่าตอนนี้เนี่ยทั้งคู่งัดเรียกได้ว่าขีดจำกัดออกมาแล้วครับ ใครจำกัดประกันเอาต่อยหมัดเข้าไปอีกไก่ป่า วงใน
ท้องแล้วมาดูครับมีซอยอีกรอบนึงรอบนี้ครับ เอาเตะไปโยนคืนมาครับเข่าของไก่ป่าแล้วจังหวะนี้
นะครับเรื่องแรกกันไม่ยอมใครเลยนะครับไม่มีใครยอมกันเลยครับ
จังหวะ ช่วงต้นยกที่ไปเทเขาทิ้งนี่
เดินต่อนะครับพี่ชลธารเบียดเข้าไปไก่ป่าไอ้ในพยายามจะขึ้นบนโอ้โหเกมนี้ถือว่ายังดูไม่ออกยังสนุกจริงๆนะครับมวยคู่นี้
อย่าบอกนะว่าจะเสมออีกรอบหนึ่ง
ไม่เอาไม่เอา
อ้าวอ้าวเตะซ้ายเข้าไปเตะขึ้นมาหมัดขวาเตะซ้ายจับได้จับได้จับได้แล้วเปิดพยายามจะโยนตามเข้าไปครับ
โอ้โหเอาตอนนี้นี่ สมัครใจสงบศึกหรือเปล่าครับเอายังวิ่งเข้าไปอยู่ครับ ยังยังยังทำได้โมเมนตัมยังทำได้ครับทำได้ต้องทำ โอ้ช็อตนี้ก็ยังได้ครับแล้ว โอ้โบกมือแล้วครับที่มุมน้ำเงินเหลือเวลานาทีกว่าครับ โอ้ใส่กันมาตลอดตั้งแต่ยกแรกครับถึงตรงนี้นี่คนละมุมแล้วครับ
อ่ะ
โอ้โห
พี่อาลีครับพูดอะไรหน่อยครับ
ต่างฝ่ายถือว่าต่างมั่นใจนะเกมนี้มันเบียดกันจริงๆนะครับ
จะเสมออีกไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูกครับมวยคู่นี้โอ้โห ชกกันแบบตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับออกอาวุธกันหนักๆแรงๆทั้งนั้นครับ
บนเวทีก็เบียดนะครับราคาบนล็อกก็ยันกันนะครับคู่นี้ครับแล้วเดี๋ยวดูครับคราวที่แล้วเสมอครับ เที่ยวนี้ยังไงครับ โอ้โหเขาดาวพร้อมๆกันเลยนะครับ บีบหัวใจครับ แล้วก็เชื่อว่าเส้นยาแดงผ่าแปดเหมือนไฟที่แล้วอะครับ
มีได้มีโดนทั้งคู่ครับที่เหลือนี่ต้องฝากความหวังไว้ที่กรรมการทั้งสามท่านแล้ว มีรายชื่อกรรมการมาแจ้งนิดนึงครับ อ่ะเพื่อที่จะความกระจ่างชัดนะครับคู่สุดท้ายนี่กรรมการนรินทร์ผ่องฮิรันครับเป็นผู้ชี้ขาดสามท่านมีกรรมการกฤษณัท กุลญาติกรรมการชนินเทพสุพรรณและกรรมการจิรศิลป์ศิระลัสกุลครับถือว่าสามท่านนี่ประสบการณ์โอ้โหท่วมท้นกันทั้งนั้นเลยนะครับห้ามมวยมานี่โอ้โหคือระดับ เวทีมวยราชดำเนินแหละครับอ่ะ มาลุ้นกันครับว่าสุดท้ายแล้วออกไหนครับ มุมน้ำเงินครับโอ้เพชรชลธารครับมาพลิก ในยกสุดท้ายครับคว้าชัยไปได้โอ้โหคู่นี้นี่ ต้องมาดูเลยครับภาคต่อ โอ้ยต้องเอาให้จบครับ โอ้ถือว่าเร่งเกมมาแล้วยกสุดท้ายนี่ขยันด้วยครับสุดท้ายครับเพชรชลธารอดิศักดิ์ครับ
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่พรายทีวี